สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พูดไม่ตรงกันสักเรื่องแม่บ้านเผยที่ขวัญบอกว่าให้ค่ารถพันกว่าบาทที่จริงไม่ถึงพันแถมค่าแรงก็ไม่ได้ให้ เรียกได้ว่าชาวโซเชียลต่างก็แบ่งออกเป็นสองฝั่งบางคนเชื่อแม่บ้านบางคนเชื่อขวัญ อุษามณีหลังจากแม่บ้านบอกว่าใช้งานหนักกินข้าวชามเดียวกันกับที่ใช้เลี้ยงสุนัขและได้นอนวันละ1ชั่วโมงแถมค่าจ้างก็ไม่ได้จ่ายหลังทำงานได้3วันล่าสุดก็ทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยงงไปหมดใครโกหกขวัญกับสองแม่บ้านพี่น้องต่างคนต่างยืนยันมีวงจรปิดถ้าหนูทำแบบนั้นเขาหยุมหัวหนูแน่นางเอกดังมีกล้องวงจรปิดแต่ก็ไม่แจ้งความจากกรณีอดีตแม่บ้านขวัญ อุษามณีออกมาเปิดใจในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์แจ้งกินข้าวจานเดียวกับที่ใช้เลี้ยงสุนัขรู้สึกพะอืดพะอมรับไม่ได้เวลานอนก็ต้องนอนในห้องครัวเวลานอนก็ต้องนอนในห้องครัวซึ่งไว้สำหรับนั่งกินข้าวและมีที่นอนของน้องหมาอยู่แถวนั้นโดยต้องนอนเฝ้าด้วยและไม่ได้รับค่าแรงจากนั้นหนุ่มกรรชัยเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าก่อนเข้ารายการได้คุยกับขวัญ อุษามณีโดยดร.หมวยอริสราอยู่ด้วยเผยว่าพี่หนุ่มต่อสายหาน้องขวัญ อุษามณีถามขวัญอยากจะพูดไหมขวัญบอกไม่อยากจะพูดแล้วถามว่าแล้วเหตุการณ์เป็นจริงไหมให้กินข้าวจานเดียวกับสุนัขน้องขวัญเสียงสูงเรียกพี่หนุ่มจะบ้าเหรอถ้าหนูทำแบบนั้นเขาหยุมหัวหนูแน่จะทำได้ยังไงส่วนที่บอกว่าไม่ได้จ่ายค่าแรงขวัญยืนยันว่าก็จ่ายวันที่ออกไปพร้อมกับน้องก็ให้เงินไปเพื่อความเป็นธรรมฝั่งแม่บ้านเขาบอกว่าเขาก็ได้รับเงินมาเป็นค่ารถแต่เขาไม่ได้ค่าแรงแต่ขวัญบอกว่าให้ไปพันกว่าบาทค่ารถบวกกับค่าแรงอันนี้ไม่รู้ยังไงแต่แม่บ้านบอกว่ายังไม่ได้ค่าแรงซึ่งขวัญบอกว่าตอนเขามาขอทำงานขวัญก็สงสารอยากจะมีที่ทำงานอยากจะมีข้าวกินขวัญก็เลยให้มาทดลองงานกรรชัยกล่าวว่าความจริงขวัญก็น่าจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะทางแม่บ้านเขาก็ออกมาพูดแล้วจะได้ฟังสองมุมคนอยากรู้ว่าไม่มีการจ่ายค่าแรงเขาจริงไหมและเอาจานข้าวหมาไปให้เขากินจริงไหมแม้แม่บ้านจะบอกว่าเป็นจานที่คลุกข้าวแล้วเอาไปป้อนหมาแล้วเอาจานนี้ไปล้างและเอามากินมันไม่มีจานอื่นเหรอดร.หมวยอริสรากล่าวว่าขวัญก็ชี้แจงว่าเขาจะไปทำแบบนั้นได้อย่างไรที่บ้านเขาเป็นออฟฟิศมีคนอยู่เยอะแยะด้านกรรชัยบอกว่าก็เอากล้องวงจรปิดวันนั้นมาดูหน่อยมันก็จะได้เห็นว่ายังไงกันแน่เพราะมีคนมองอยู่สองมุมส่วนที่แม่บ้านบอกว่านอนวันละ1ชั่วโมงขวัญก็ชี้แจงว่าดูวงจรปิดจะรู้ว่าเขาได้นอนวันละกี่ชั่วโมงกล้องตัวที่2ตอน 21:20 น.แม่บ้านเข้าไปนอนในห้องนี้แล้วตอน 4 ทุ่มก็นอน 5 ทุ่มก็นอนเวลาผ่านไปเรื่อยๆขณะที่กรรชัยบอกด้วยว่าความจริงจานมันก็น่าจะมีหลายใบนะแม่บ้านก็ยืนยันว่าจริงเขากินจานข้าวหมาเป็นจานที่ผสมอาหารหมา แล้วเขาอาจารย์นั้นไปล้างแล้วเอามากินเอ๊ะยังไงงงไปหมดแล้วกรรชัยเผยอีกว่าผมถามขวัญว่าจะไปแจ้งความไหมหรือจะยังไงเขาบอกเขาไม่แจ้งแล้วถามว่าสองคนนี้ไล่ออกทั้งคู่เลยไหมขวัญบอกว่าใช่เขาเป็นพี่น้องกันเป็นคนมอญอายุประมาณ 18-19 วันนี้ขวัญมีงานอีเวนต์แต่เหมือนจะยกเลิกไปแล้วไปดูอีกทีว่าใครพูดจริงใครโกหกเพราะแม่บ้านก็ยืนยันแบบนี้ขวัญก็ยืนยันแบบนี้แล้วขวัญมีกล้องวงจรปิดและต่อมาแม่บ้านก็ได้มาเปิดใจอีกรอบในรายการทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวีว่าตนมาทำงานตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม 65 ถึงบ้านประมาณ 5 โมงเย็นได้นอนกับนุ่มนิ่มหนึ่งคืนนุ่มนิ่มคือชื่อสุนัขเช้ามานุ่มนิ่มก็มีเลือดที่ตรงนั้นตนจึงได้บอกเขาจนได้พาไปหาหมอหมอก็บอกว่าขาดน้ำจะมาโยนให้ตนว่าตนทำหมาตกใจไม่ได้มันขาดน้ำมาก่อนที่ตนจะมาตนเพิ่งมาได้คืนแรกเองเขารักหมามากตนก็ไม่กล้าดูแลส่วนกรณีการออกค่ารถให้เขาให้เพียง990 บาทซึ่งไม่ได้ให้ตนโดยตรงเขาเป็นคนคุยและเรียกแท็กซี่ให้เองตนไม่รู้ส่วนนี้แต่ตนได้ถามคนขับแท็กซี่ว่าได้ค่ารถมาเท่าไหร่เขาบอกว่าได้มา900 บาทแต่ต้องขึ้นทางด่วนด้วย90 บาทแท็กซี่จึงเรียก990 บาทซึ่งเขาเป็นคนจ่ายให้เพราะตนไม่มีเงินส่วนตนไม่ได้เงินอะไรจากเขาเขาแค่จ่ายค่ารถให้และก็ยังคงเป็นข้อสงสัยอยู่สำหรับเรื่องราวดังกล่าวว่าใครพูดจริงใครโกหกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ